เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17:05 น.ถึง 17:30 น.มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติกันครับ วันนี้อยู่กับคุณทัดดาวทองอิ่ม และผมณัฐเดช เอียดปุ่มครับ
สวัสดีคุณณัฐเดชและคุณผู้ฟังนะคะวันนี้มีข่าวสารมาให้คุณผู้ฟังได้ติดตามไปพร้อมๆกันนะคะช่วงแรกก็เป็นเรื่องของการที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไทยเองมีการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ส่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะคะก็ทางรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีก็ออกมายืนยันอีกครั้งนะคะว่าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไทยส่งไปยังฝั่งเพื่อนบ้านค่ะ
รวมไปถึงความเคลื่อนไหวฝ่ายนิติบัญญัติวันนี้ยังตามกันต่อกับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่งมีความคิดความเห็นจากทางสสพรรคประชาชนเอง แล้วก็ รวมไปถึงทางด้านของนายนิกรจำนงและนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะครับ ที่กล่าวถึงเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วก็วาระการประชุมรัฐสภา 13-14 กุมภาพันธ์นี้อย่างที่เราได้นำเสนอไปเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับคุณธดาวคุณผู้ฟัง
ค่ะ
ก็จะมีการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ มีรายละเอียดมาฝากกัน ก่อนอื่นไปติดตามประเด็นแรกกันก่อน อย่างที่คุณธดาวบอกไว้เรื่องของการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากประเทศไทยไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ซึ่งทางนายประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือกระทรวงดีก็ได้กล่าวถึงการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ส่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านในจุดต้องสงสัยที่จะเป็นที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์บอกว่าได้มีการจัดประชุมร่วมกันระหว่างสำนักงานกสทช.ตำรวจเครือข่ายมือถือทุกค่ายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการเรื่องนี้โดยแบ่งเป็น3ส่วนด้วยกันครับ 1 คือกรณีสัญญาณที่ไม่มีสายได้ทำการลดระดับเสาลงซึ่งการส่งสัญญาณต้องหันหน้าเข้ามาในประเทศเท่านั้นไม่สามารถหันไปทางประเทศเพื่อนบ้านได้ 2 การตัดสายสัญญาณที่ลากไปยังประเทศเพื่อนบ้านและ 3 หากพบสายสัญญาณลากไปยังตึกต้องสงสัยก็จะตัดทันทีพร้อมยืนยันนะครับว่าพื้นที่ที่ มีการตัดไฟไปก่อนหน้านี้ขณะนี้เนี่ยไม่มีการส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากไทยไปแล้วซึ่งผู้ประกอบการทุกเครือข่ายก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีโดยในส่วนของสายอินเทอร์เน็ตหากไม่มีการยืนยันว่าเป็นของใครเนี่ยก็จะดำเนินการตัดทิ้งทั้งหมดครับ
ค่ะซึ่งช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางกสทช.ก็ลงพื้นที่ร่วมกับผู้ประกอบการเครือข่ายอินเทอร์เน็ตแล้วก็กระทรวงดีก็มีการตัด สายไฟไปเรียบร้อยแล้วหลายจุดด้วยแล้วก็จะทำการตรวจสอบทุกสัปดาห์ต่อเนื่องเป็นระยะเวลา3เดือนนะคะนักข่าวถามเพิ่มเติมอีกค่ะว่ามันยังมีการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือว่าดาวเทียมวงโคจรต่ำหรือสตาร์ลิงก์หรือไม่นายประเสริฐนะคะบอกว่ามีการลักลอบซื้อขายซึ่งในไทยเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายเพราะยังไม่ได้รับอนุญาตจากกสทช.ก็คิดว่าจะขอความร่วมมือประเทศในกลุ่มอาเซียนค่ะซึ่งไทยเป็นประธานในการปราบปรามแก๊งอาชญากรรม call center ทางนายประเสริฐนะคะบอกว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมีการซื้อจากประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็เอาเข้ามาในไทยแต่ว่าไทยเองเนี่ยได้ทำการตรวจจับยึดมาแล้วหลายครั้งไม่น้อยกว่า200จานด้วยกันขณะนี้ก็ทราบว่ามีการไปตั้งระบบที่ต่างประเทศแล้วก็รับสัญญาณโดยตรงก็เป็นเรื่องที่ทางไทยเองเนี่ยอยากจะควบคุมเรื่องของสัญญาณ Starlink จึงจะขอความร่วมมือนะคะประเทศเพื่อนบ้านเพราะนี่ถือเป็นสัญญาณที่นำมาใช้ในการกระทำความผิดค่ะ
นี่ก็เป็นความคืบหน้าเรื่องของการ บูรณาการทำงานนะครับระหว่างกระทรวงดีเองหรือว่ากสทช.แล้วก็หลายหน่วยงานที่จะยุติการส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านครับ ต่อมาช่วงหน้าครับจับกระแสนิติบัญญัติไปติดตามหลากหลายเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็จะมีการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 ในวันที่ 13 และ 14 กุมภาพันธ์นี้ครับติดตามในจับกระแสนิติบัญญัติครับ
ช่วงจับกระแสนิติบัญญัตินะคะมาฟังความคิดเห็นของสส.พริษฐ์ วัชรสินธุนะคะสส.บัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะที่เป็นผู้เสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการตั้งข้อสังเกตว่ารัฐสภาเนี่ยมีอำนาจในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้หรือไม่แล้วก็มีข้อคิดเห็นมาด้วยว่าอาจจะต้องยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ารัฐสภามีอำนาจทำได้หรือไม่ซึ่งสส.พริษฐ์ก็มาให้สัมภาษณ์นะคะแล้วก็ย้ำว่ารัฐสภาเนี่ยมีอำนาจสามารถจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ค่ะ
โดยนายพริษฐ์ วัชรสินธุ สส.บัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะผู้เสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 ก็กล่าวถึงการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ของที่ประชุมรัฐสภาวันที่ 13-14 กุมภาพันธ์นี้นะครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ถือว่ามีโอกาสเข้าใกล้สู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มากที่สุดหลังจากมีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเพราะที่ผ่านมาประธานรัฐสภาไม่มีการบรรจุระเบียบวาระการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 2556 เข้าสู่วาระการประชุมด้วยแต่หลังจากที่ตนเองได้รวบรวมข้อมูลและเสนอให้ประธานรัฐสภา จึงได้ตัดสินใจบรรจุเข้าสู่การประชุมและหากที่ประชุมรัฐสภาไม่รับหลักการการแก้ไขรัฐธรรมนูญในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ก็อาจจะไม่มีโอกาสได้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทันต่อการเลือกตั้งครั้งถัดไปจึงถือเป็นโอกาสสุดท้ายในการรักษาโอกาสนี้ครับ
สส.พริษฐ์นะคะย้ำด้วยว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภาซึ่งเป็นสัญญาประชาคมค่ะและนายกก็ควรแสดงบทบาทในการผลักดันให้การแก้ไขนี้สำเร็จแต่ที่ผ่านมานายกเนี่ยกลับไม่เคยสื่อสารใดๆและครม.เองก็ไม่ได้เสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้ามามีเพียงร่างของพรรคเพื่อไทยนะคะดังนั้นในช่วง 2-3 วันก่อนที่รัฐสภาจะพิจารณานายกควรมีบทบาทมากกว่านี้ให้เข้มข้นมากขึ้นกว่านี้เพื่อให้การแก้รัฐธรรมนูญนั้นประสบความสำเร็จส่วนที่ประชุมรัฐสภาจะสามารถพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญได้หรือไม่หลังมีสวออกมาระบุนะคะว่ารัฐสภาไม่สามารถแก้รัฐธรรมนูญเพื่อตั้งสสร.มาจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ซึ่งสส.พริษฐ์นะคะย้ำว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญระบุเอาไว้ว่ารัฐสภามีอำนาจในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้และร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำลังจะเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาจำนวน2ฉบับหากรัฐสภาให้ความเห็นชอบรับหลักการนั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยทันทีแต่ว่ามันจะต้องมีกระบวนการจัดการออกเสียงประชามติก่อนในวาระที่3ตามรัฐธรรมนูญมาตรา256วงเล็บ8หากประชาชนเห็นชอบจึงจะมีขั้นตอนของการจัดตั้งสสร.มาจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะและเมื่อสสร.จัดทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะไปถามไปออกเสียงประชามติอีกครั้งดังนั้นนี่จึงเป็นไปตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะคะและก็ไม่ได้เป็นการลดขั้นตอนจนขัดกับคำวินิจฉัยของศาลแต่อย่างใดค่ะ
ซึ่งนายพริษฐ์นะครับในฐานะที่เป็นโฆษกพรรคประชาชนด้วยก็ยังบอกนะครับว่าการดำเนินการของพรรคนั้นในการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ได้พยายามสื่อสารกับสังคมสสและก็สวเพื่อคลายข้อสงสัยและจัดสสอภิปรายประมาณ30คนโดยแบ่งเป็น3โจทย์ด้วยกันก็คือชี้สาเหตุที่ต้องมีรัฐธรรมนูญใหม่และจะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อย่างไรรวมถึงการตอบข้อสงสัยของสมาชิกรัฐสภาซึ่งพรรคนั้นทำเต็มที่และหวังว่านายกรัฐมนตรีจะช่วยผลักดันให้สำเร็จด้วย นายพริษฐ์ยังได้เทียบร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคประชาชนเนี่ยไปเปรียบเทียบนะครับกับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคเพื่อไทยที่เคยเสนอไว้เมื่อปี 63 และรัฐสภารับหลักการบอกว่าเนื้อหานั้นสอดคล้องกันดังนั้นเนื้อหาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนไม่ได้มีเนื้อหาที่เกินเลยจากที่เคยเสนอไปเมื่อปี 63 แล้วก็เป็นฉบับที่รัฐสภานั้นรับหลักการด้วยครับ
ขณะที่นายนิกรจำนงนะคะผู้อำนวยการพรรคชาติไทยพัฒนาในฐานะที่เป็นอดีตเลขานุการคณะกรรมการเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางในการทำประชามติเพื่อแก้ไขปัญหาความเห็นที่แตกต่างในเรื่องรัฐธรรมนูญสภาผู้แทนราษฎรก็พูดถึงการประชุมรัฐสภาที่จะพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะโดยนายนิกรบอกว่าโอกาสที่จะผ่านน่าจะยากเพราะว่ายังมีปัญหาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องกับจำนวนครั้งในการออกเสียงประชามติซึ่งก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่จนมีผู้ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยการเพิ่มมาตรา 256/1 เพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ค่ะก็เท่ากับว่าเป็นการยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันดังนั้นเนี่ยก็จะต้องไปถามประชาชนก่อนโดยการทำประชามติจนทำให้ที่ประชุมรัฐสภาที่เคยพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256/1 นี้ต้องชะลอไปค่ะ
นายนิกรยังบอกด้วยว่าในส่วนของรัฐสภาที่จะพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้เนี่ยมันยังมีปัญหาการพิจารณาว่ารัฐสภานั้นสามารถพิจารณาได้หรือไม่เพราะว่ายังไม่มีการจัดออกเสียงประชามติซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการลงมติของสมาชิกรัฐสภาซึ่งหากสมาชิกรัฐสภาลงมติก็อาจจะถือว่าเข้าข่ายมีความผิดทันทีเพราะกระทำการขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญและตนเองก็มั่นใจนะครับว่าประเด็นนี้จะต้องมีผู้ยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอน นายนิกรยังกล่าวด้วยนะครับกรณีที่อาจจะมีผู้เสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตีความการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็มองว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมีการเสนอแต่ใครจะเสนอเพราะว่าวุฒิสภาก็ไม่มีเหตุผลที่จะยื่นเพราะหากไม่ลงคะแนนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ถือว่าจบปัญหาหรือว่าพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนก็ไม่มีเหตุผลที่จะยื่นเช่นเดียวกันเพราะเป็นผู้เสนอร่างแก้ไข รัฐธรรมนูญเองดังนั้นเนี่ยตนจึงยังเชื่อนะครับว่าจะมีผู้ที่ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญแต่ก็ยังไม่ทราบว่าใครจะเป็นผู้ยื่นเพราะถือว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นยังมีประเด็นเพราะสมาชิกรัฐสภาที่ลงมติไปแล้วสุ่มเสี่ยงที่จะถูกดำเนินการทางจริยธรรมได้
นอกจากนี้นะคะจุดยืนของพรรคชาติไทยพัฒนาเองเนี่ยก็จะไม่ลงมติให้กับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 ของพรรคประชาชนด้วยเนื่องจากว่ามีการแก้นัยสำคัญในมาตรา 256 วงเล็บ 8 ที่ไปเปิดช่องให้สามารถแก้ไขหมวด 1 และหมวด 2 ได้ซึ่งขัดกับหลักการของพรรคร่วมรัฐบาลที่จะไม่แตะต้องหมวด 1 และก็หมวด 2 นี้แล้วก็แน่นอนว่าจะไม่ลงมติอย่างแน่นอนนะคะสำหรับพรรคชาติไทยพัฒนาส่วนหลักการการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่พรรคประชาชนเสนอในร่างแก้ไขในวาระแรกที่ให้ใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งโดยไม่ต้องอาศัยเสียงของวุฒิสภา1ใน3 ประเด็นนี้เนี่ยตนเองก็ไม่เห็นด้วยนะเพราะว่ากฎหมายถือเป็นกฎหมายแม่จะต้องไม่สามารถแก้ไขได้ง่ายแต่จะต้องไม่ถึงขั้นแก้ไขไม่ได้เลยรวมถึงยังมีปัญหาทางการเมืองถึงที่มาของสสร.ที่จะให้มาจากการเลือกตั้ง 100% ที่ตอนนี้เองมันก็ยังมีข้อถกเถียงกันอยู่ดังนั้นนะคะนายนิกรก็เลยมั่นใจว่าการแก้รัฐธรรมนูญในครั้งนี้เนี่ยยากถึงยากมากเลยแหละค่ะส่วนหากการแก้รัฐธรรมนูญผ่านก็ต้องไปทำประชามติอีกนั้นนายนิกรก็บอกว่าร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติตอนนี้เนี่ยก็ยังรอการพิจารณาก็คาดว่าอย่างน้อยก็คือช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ถ้าระหว่างนี้จะจัดการออกเสียงประชามติก็จะต้องใช้กฎหมายเดิมต้องไปยึดหลักเสียงข้างมาก2ชั้นแบบเดิมก็ยังไม่มั่นใจอีกว่านั่นจะผ่านหรือไม่ค่ะ
ขณะที่ความเห็นนะครับของนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์สสบัญชีรายชื่อแล้วก็อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็กล่าวถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันก็มองนะครับว่าในวันที่ 13 ถึง 14 กุมภาพันธ์นี้ช่วงต้นเนี่ยก็จะมีการถกเถียงกันก่อนคุณทัดดาวคุณผู้ฟัง
ค่ะ
ก็จะเถียงกันใน2ประเด็นก็คือ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้ง2ร่างนี้เนี่ย รัฐสภาสามารถพิจารณาได้เลยหรือไม่หรือว่า จะต้องนำไปทำประชามติถามความเห็นของประชาชนก่อนหรืออีกประเด็นหนึ่งหากว่ารัฐสภาพิจารณาโดยที่ยังไม่มีการทำประชามติเนี่ยจะเป็นการกระทำที่ขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับนี่เป็น2ประเด็นที่นายจุรินทร์กล่าวถึงนอกจากนี้เนี่ยก็บอกว่าแม้การแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเป็นนโยบายที่รัฐบาลได้แถลงต่อรัฐสภามาแล้วก็ตามแต่เนื่องจากทั้งสองร่างนี้เป็นร่างของพรรคการเมืองไม่ได้เป็นร่างของครม.ทุกพรรคการเมืองจึงควรมีอิสระในการตัดสินใจบนพื้นฐานความเห็นของแต่ละพรรคได้ครับ
ค่ะซึ่งตอนบ่าย 3ที่ผ่านมานะคะทางคณะสมาชิกวุฒิสภานำโดยนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระเนี่ยมีการยื่นหนังสือต่อประธานรัฐสภาเพื่อเสนอยติขอให้รัฐสภามีมติขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 210 วรรค 1 วงเล็บ 2 ด้วยนะคะก็เรียกว่าต้องติดตามแล้วก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2 ฉบับที่เสนอโดยพรรคประชาชนและก็พรรคเพื่อไทยแต่ว่าตอนนี้เองก็อย่างที่อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณจุรินทร์บอกไว้ว่าน่าจะต้องถกเถียงกันก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัฐสภามีอำนาจไหมแล้วก็ในเรื่องของที่ว่าจะต้องไปทำประชามติก่อนหรือไม่ก็ต้องติดตามกันนะคะในการประชุมวันพฤหัสบดีแล้วก็วันศุกร์นี้ค่ะ
ครับ ถกเถียงกันก่อน ครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายการสถานีนิติบัญญัติในวันนี้ครับคุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามข้อมูลข่าวสารกับพวกเรา2คนได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17:05 น.ถึง 17:30 น.วันนี้คุณทัดดาวทองอิ่มและผมณัฐเดช เอียดปุ่มลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ